เปิดโลกกว้างคลังภาษาไทย ฟังง่ายๆได้สาระ หลักภาษาวรรณคดี เรื่องเล่า ตำนาน นิทาน นิยาย หืม เปิดฟังได้เลย ลับลมคมไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ลับลมคมไทย พี อาร์ ดี เจ็ด Podcast ในวันนี้เช่นเคยนะคะ อยู่กับดิฉันพันวิภาราษฎรนิยมค่ะ ในเรื่องนี้นะคะที่เราจะมาพูดคุยกันเป็นเรื่องที่คนไทยทุกคนนะคะ ประสบนิกรชาวไทย ราษฎรชาวไทยทุกคนหลั่งน้ำตาท่วมผืนดินเลยก็ว่าได้ เนื่องจากในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักพระราชวังได้เผยแพร่ประกาศสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคต ยังความโศกเศร้ามาสู่ประสบนิกรชาวไทยอย่างท่วมท้นเลยนะคะ หลายหน่วยงานจึงได้มีการจัดพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระพันปีหลวง แล้วก็ได้ให้โอกาสหลายๆคนไปร่วมถวายความอาลัยด้วยใจภักดิ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร หรือว่าในตามจังหวัดต่างๆที่มีการจัดพิธี ซึ่งเราก็จะได้เห็นภาพที่มีประสบนิกรชาวไทยสวมใส่ชุดสีดำ หรือว่าชุดคลุมโทนไปร่วมแสดงความอาลัยแด่พระองค์ท่านนะคะ วันนี้ค่ะเราจะไปรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยทุกคนโดยเฉพาะในเรื่องของผ้าไหมหรือว่าผ้าทอนะคะ ซึ่งหลายๆคนที่เติบโตมาแล้วก็เห็นพระองค์ท่านสวมใส่ชุดผ้าไหมนะคะ หรือว่ามีการปฏิบัติพระราชกรณียกิจแล้วทรงสง่างามงดงามมากๆ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เป็นสิ่งที่พระองค์ท่านทรงพระเมตตา แล้วก็มีต่อปวงชนชาวไทยโดยยกระดับผ้าไหมหรือว่าผ้าทอให้เป็นผ้าที่ได้รับความนิยมในระดับประเทศแล้วก็ในระดับสากลด้วยนะคะ ห้าทศวรรษแล้วค่ะแห่งพระเมตตา ซึ่งผ้าไหมเนี่ยนะคะเป็นสมัยก่อนก็คือเป็นผ้าพื้นบ้าน นะคะ เป็นสิ่งที่หลายๆคนอย่างเช่นชาวบ้านเนี่ยนะคะนำมาสวมใส่โดยเป็นปกติ ซึ่งจริงๆแล้วก็ผลิตยากด้วยนะคะ แต่ ด้วยพระวิสัยทัศน์แล้วก็สายพระเนตรของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระองค์ท่านได้ทอดพระเนตรเห็นผ้าไหมแล้วก็รู้สึกว่าสวยงามประณีตจริงๆแล้วก็ควรค่าแห่งการยกย่องแล้วก็ฟื้นฟูนะคะจากนั้นพระองค์ทรงอุทิศพระวรกายตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาค่ะเพื่อส่งเสริมอาชีพการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมแก่ประสบนิกรชาวไทยสร้างรายได้และก็ความภาคภูมิใจให้ผ้าไหมไทยนะคะจนได้รับการถวายพระสมัญญาว่าพระมารดาแห่งไหมไทยอันเป็นเกียรติสูงสุดของแผ่นดินเลยทีเดียวค่ะพระองค์ท่านทรงมีพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นต่อประสบนิกรชาวไทยโดยเฉพาะประชาชนในชนบทซึ่งส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมแล้วก็มีรายได้จำกัดนะคะพระองค์ทรงตระหนักถึงความยากลำบากของราษฎรและได้ทรงริเริ่มแนวทางสร้างอาชีพเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนทั่วประเทศค่ะย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม พระองค์ทรงมีพระราชดำริให้ส่งเสริมการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมและการทอผ้าไหมไทยนะคะเพื่อสร้างรายได้แล้วก็อนุรักษ์ภูมิปัญญาพื้นบ้านให้คงอยู่โดยได้พระราชทานแนวคิดให้จัดตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพเพื่อเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาอาชีพหัตถกรรมไหมแก่ราษฎรทั่วประเทศโดยเริ่มตั้งแต่การปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเลยค่ะรวมไปถึงการย้อมสีธรรมชาติและการทอผ้าไหมลวดลายงดงามตามเอกลักษณ์ของไทยนอกจากนี้สิ่งที่เราได้เห็นกันมาโดยตลอดนะคะก็คือพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างในการสวมฉลองพระองค์ด้วยผ้าไหมไทยในทุกโอกาสเลยค่ะและทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งหน่วยงานหลักเพื่อดูแลการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมอย่างเป็นระบบครบวงจรเพื่อให้เกษตรกรมีรายได้อย่างยั่งยืนและสามารถพึ่งพาตนเองได้พระราชกรณียกิจเหล่านี้ก่อให้เกิดแรงบันดาลใจแก่คนไทยทั่วประเทศเลยนะคะและทำให้ไหมไทยกลายเป็นสัญลักษณ์ของความงดงามและเป็นความภาคภูมิใจในความเป็นไทยด้วยค่ะต่อไปในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า คณะกรรมาธิการหม่อนไหมระหว่างประเทศได้ถวายรางวัลหลุยส์ปาสเตอร์แด่พระองค์ท่านเพื่อยกย่องในฐานะผู้ทรงพระปรีชาสามารถและทำคุณประโยชน์ยิ่งใหญ่ต่อวงการหม่อนไหมของโลกพร้อมจัดงานถวายพระเกียรติที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลด้วยนะคะต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ พระองค์ได้พระราชทานตรานกยูงไทยค่ะซึ่งเป็นสัญลักษณ์รับรองมาตรฐานคุณภาพผ้าไหมไทยสี่ประเภทได้แก่นกยูงสีทองสีเงินสีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวนะคะเพื่อเป็นการยกระดับผ้าไหมไทยให้เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติปัจจุบันเนี่ยตรานกยูงไทยจดทะเบียนรับรองในต่างประเทศแล้วกว่า สามสิบห้า ประเทศค่ะได้แก่กลุ่มประเทศสหภาพยุโรป ยี่สิบเจ็ด ประเทศสหรัฐอเมริกาจีนฮ่องกงอินเดียนอร์เวย์ฟิลิปปินส์มาเลเซียและสิงคโปร์นะคะ ซึ่งสะท้อนมาตรฐานการผลิตและความพิถีพิถันของช่างทอผ้าไทยที่สืบทอดภูมิปัญญามาจากรุ่นสู่รุ่นแล้วก็ยังเป็นกลไกสำคัญในการส่งเสริมให้ผู้ผลิตและผู้ประกอบการผ้าไหมทั่วประเทศพัฒนาคุณภาพสินค้าให้ได้มาตรฐานสากลด้วย เป็นการเพิ่มมูลค่าเชิงพาณิชย์ให้ผลิตภัณฑ์ไทยและปกป้องชื่อเสียงและภูมิปัญญาของไทยในเวทีโลกด้วยนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นการทำให้ผ้าไหมของไทยเนี่ยดังไประดับเวทีโลกเลยแล้วพระองค์ก็ ใช้พระองค์เองนะคะเป็นคล้ายๆกับว่าพรีเซนเตอร์นะแล้วก็เป็นคล้ายๆ brand ambassador ในช่วงเวลานั้นซึ่งก็ทำให้คนไทยเนี่ยรู้สึกปลื้มปิติอย่างหาที่สุดไม่ได้แล้วก็ทำให้เป็นภาพที่จดจำมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ นอกจากนี้เพื่อต่อยอดพระราชดำริด้านหม่อนไหมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้จัดตั้งสถาบันหม่อนไหมแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ค่ะ ให้เป็นหน่วยงานหลักในการดูแลการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมการรักษาพันธุ์ไหมพื้นเมืองและการส่งเสริมอาชีพด้านหัตถกรรมไหมอย่างครบวงจรค่ะก่อนที่จะยกระดับเป็นกรมหม่อนไหมเหมือนที่เราได้ยินเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพื่อขับเคลื่อนงานด้านไหมให้มีเอกภาพและยั่งยืนโดยเฉพาะเลยนะคะ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้พระองค์ทรงได้รับการถวายพระสมัญญาอันทรงเกียรติจากคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ว่าพระมารดาแห่งไหมไทยค่ะ เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติในพระราชกรณียกิจอันยิ่งใหญ่ที่ทรงอนุรักษ์สืบสานและพัฒนาไหมไทยให้รุ่งเรืองเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สืบต่อจากรุ่นสู่รุ่นอย่างภาคภูมินะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระมารดาแห่งไหมไทยซึ่งหลายคนอาจจะเคยได้ยินอาจจะเคยได้เห็นนะคะหรืออาจจะเคยฟังเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระองค์ท่านในการที่พระองค์ท่าน ทรงฉลองพระองค์นะคะชุดผ้าไหมไทยแล้วก็งดงามมากๆนะคะมีหลายเสียงนะคะบอกว่าไม่มีใครใส่ผ้าไหมได้งดงามเท่าพระพันปีหลวงอีกแล้ว หลายคนก็บอกนะคะว่าพระองค์ท่านเป็นต้นแบบในการเอาผ้าไหมซึ่งหลายคนมองข้ามเนี่ยมาเป็นผ้าที่ถูกยกย่องแล้วก็ทำให้มีคุณค่ารวมไปถึงปัจจุบันนะคะนอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังเห็นการนำเอาผ้าไหมไปประยุกต์ใช้ในหลายๆภาคส่วนนะคะหรือว่านำมาประยุกต์ให้สวมใส่ได้อย่างสบายได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็เป็นปัจจุบันนะคะตามหลักสากลมากขึ้นด้วย นี่ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ที่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงมองเห็นแล้วก็หยิบยกความเป็นไทยขึ้นมาทำให้ผ้าไหมของไทยออกไปสู่สายตาทั้งคนไทยแล้วก็ประชาคมโลกนั่นเองค่ะ เอาละค่ะลับลมคมไทยในวันนี้นะคะก็ มีเรื่องราวที่นำมาเล่าให้ฟังแล้วก็สร้างความตื้นตันให้กับประสบนิกรชาวไทยทุกคนในห้วงเวลานี้ ก็ขอน้อมแสดงความอาลัยรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระพันปีหลวงอย่างหาที่สุดมิได้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะสำหรับลับลมคมไทยในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรกลับมาติดตามได้ในช่วงเวลานี้ค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันได้ใหม่กับลับลมคมไทยโดย พี อาร์ ดี เจ็ด Podcast ทุกวันอังคารเวลา สิบแปดนาฬิกา คลังภาษาไทยฟังง่ายๆได้สาระกับลับลมคมไทย